สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลนะครับ มาดูกันครับ ความเฮงความปังรับตรุษจีนดวงเฮงของคุณนะครับ คุณจะมีดวงเฮงอะไรแบบไหนบ้างนะครับ มาดูกัน หลังตรุษจีนนี้นะครับ ความเฮงความปังดวงเฮงดวงปังของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ชาวราศีตุลดวงเฮงดวงปังนะครับ รับตรุษจีนหลังตรุษจีนนี้สำหรับชาวราศีตุลครับ โอเคมาสองใบนะครับ The Moon ครับ Emperor มาสามใบแล้วกันนะครับ Release นะครับ สิบแปด สี่สิบสาม นะครับ The Moon Important Psychic Insight Event Behind the Scene Release Fear that hold you back นะครับ Emperor ครับ uh, Organization and Logic Structure and Discipline Leadership ครับ Release ครับ The end of a phase or this uh, or situation special transformation time to move on ต้องบอกว่ามันคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง คือไพ่ของการปรับเปลี่ยนโยกย้าย คือไพ่ของการจัดการจัดสรรพลังงานของตัวคุณเองทั้งหมดเลยนะครับ The Moon นะครับ แล้วก็มี Death ขึ้นมาเนี่ย มันคือ อาจจะเป็นความกลัวนะครับ อาจจะเป็นภาพมายาภาพลวงตานะครับ หรืออาจจะเป็นความกังวลอะไรที่คุณมีอยู่ครับ หลังจากตรุษจีนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณจะชัดเจนในตัวเองมากขึ้น คุณจะชัดเจนในเป้าหมายมากขึ้น คุณจะกล้ามากขึ้น คุณจะแข็งแกร่งมากขึ้น คุณจะบริหารทั้งอารมณ์ความคิดการ action ต่างๆของตัวคุณ คุณอาจอาจจะมีความเฮงครับในเรื่องของความโชคดีนะครับ ความโชคดีในที่นี้คุณอาจจะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งการเรียนต่อนะครับไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือเปลี่ยนจากงานประจำไปเป็นธุรกิจกิจการของตัวเอง หรือมีในเรื่องของกลยุทธ์กลวิธีครับในการ โปรโมทธุรกิจหรือสินค้าต่างๆของคุณนะครับ ที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าคุณยังมีความกลัว คุณยังมียังมีความไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่อะครับที่ขึ้นมาเนี่ยคือมันถึงเวลาที่คุณต้อง เปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วนะครับ Death ครับมันคือ release ครับมันคือการ release พลังงานลบๆต่างๆของคุณ ออกไปให้หมด แล้วผมรู้สึกว่าคุณกำลังพาตัวเองอะครับไปสู่พลังงานที่สวยกว่า พลังงานที่ดีกว่า the end of phase or situation บางคนเป็นการจบ ความสัมพันธ์ บางคนเป็นการ หย่าขาดเลิกลาหรืออะไรต่างๆ เพื่ออะไร เพื่อให้คุณได้ไปพบเจอกับดวงที่เฮงมากขึ้น ดวงที่ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการที่เราต้องเสียพลังงานลบๆ หรือเราต้องทิ้งอะไรที่มันไม่จำเป็นในชีวิตของเราไป นั่นแสดงว่าสิ่งนั้นไม่ได้มีประโยชน์ต่อเส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณหรือเส้นทางชีวิตของคุณนะครับ จักรวาลก็จะทำให้คุณต้องสูญเสียหรือทิ้งบางอย่างไป เพื่อให้คุณได้วิวัฒนาการหรือเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองนะครับ มาดูกันครับความเฮงความปังครับสำหรับชาวราศีตุล ดวงเฮงดวงปังรับตรุษจีนของคุณนะครับ หลังตรุษจีนนี้นะครับ ดวงเฮงดวงปังของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชาวราศีตุลดวงเฮงดวงปังรับตรุษจีน อืม โอเคนะครับ เนี่ยครับ เหมือน Four of Cups ครับ คือการ release เหมือนกันแล้ว The World ก็มานะครับ มันเหมือนมีการเฉลิมฉลอง มันเหมือนคุณนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จนะครับ ในงานชื่อเสียงครับ ผมรู้สึกว่าจะมีคนเห็นคุณนะครับ ถ้าใครทำแบบพวก Content Creator นะครับ หรืออะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรืออะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารการเจรจาต่างๆ มันจะปังสำหรับคุณนะครับ มันจะดีสำหรับคุณดังนั้นเนี่ย โปรโมตตัวเองเยอะๆครับ สร้างตัวตนนะครับในถ้าใครที่ต้องต้องทำคอนเทนต์แล้วสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ หลังตรุษจีนนี้เนี่ยอาจจะมีสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆมานะครับ หรือใครที่เป็นการเดินทางนะครับอรอรอเรียกนะครับให้เข้าไป ทำงานนะครับ รอวีซ่าหรืออะไรเกี่ยวกับการเดินทางไกลวีซ่าอะไรต่างๆ คุณอาจจะมีความโชคดีก็ได้ คุณอาจจะไปแบบเผลอๆไปสัมภาษณ์วีซ่าแล้วก็ผ่านก็ได้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ หรือการเรียนต่อการทางไกล การเดินทางไปต่างประเทศนะครับ คุณอาจจะมีความเฮงก็ได้ในเรื่องนี้ในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะครับ ดวงเฮงนะครับ ดวงปังรับตรุษจีนสำหรับชาวราศีตุล Seven of Swords ครับ Queen of Cups ครับ Ten of Cups ครับ ต้องบอกว่านะครับดวงเฮงดวงปังของคุณเนี่ยมันเป็นในเรื่องของกฎแรงดึงดูดได้ด้วยนะครับ คุณกำลังดึงดูดความปรารถนาบางอย่างของตัวคุณเข้ามานะครับ การสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ต่างๆของคุณเนี่ยก็ ส่งผลนะครับให้คุณได้ attract ครับกับความสุขในชีวิต คุณจะมีความดวงของคุณจะดีขึ้น ผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ จะดีขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งในความสัมพันธ์นะครับ กับความรักคนรักคู่รักความสัมพันธ์กับตัวเองก็จะดีขึ้น คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ จากที่คุณพัฒนาจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับ มันทำให้คุณได้เห็นมุมมองต่างๆ มันทำให้คุณได้รักตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณได้เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น หรือบางคนครับ Seven of Swords เนี่ยมันอาจจะเป็นทิศทางชีวิตอะครับที่คุณ ผลักดันตัวคุณเนี่ยไปสู่จุดที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ คุณไม่อยากจมอยู่กับที่ คุณไม่อยากจมอยู่กับความทุกข์ คุณไม่อยากจมอยู่กับอะไรปัญหาตรงเนี้ยนะครับ คุณกำลังผลักดันตัวเอง จิตวิญญาณของคุณกำลังผลักดันคุณนะครับ ให้ไปพบเจอกับแสงสว่างที่สดใสในชีวิตของคุณ ดังนั้นดวงคุณจะเฮงขึ้นจะปังขึ้นนะครับ Six of Cups ครับมันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ครับที่เวียนกลับมาก็ได้ มันเป็นพลังงานของ ความสัมพันธ์คู่นะครับ หรือสิ่งดีๆครับที่ คุณสั่นสะเทือนออกมา ดวงเฮงดวงปังสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณนะครับสร้างความโชคดีนะครับ สร้างความปังนะครับให้เกิดขึ้นสำหรับตัวคุณทั้งความปังในเรื่องของภายนอกครับ ความสวยงามภายนอกของคุณ การดูแลร่างกายสุขภาพใช่ไหมครับ หุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้มันทำให้คุณดึงดูดครับ ความน่าสนใจจาก บุคคลอื่นเข้ามานะครับ ผมรู้สึกว่าคุณจะดึงดูด ถ้าใครโสดแล้วดูแลตัวเองดีๆนะครับ คุณจะดึงดูดครับเอ่อคนเข้ามามันมีมันมีลักษณะพลังงานแบบนั้นเข้ามานะครับ หรือนะครับดวงของคุณเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว The World อะครับดวงของคุณเนี่ยมันมันบอกได้ได้ได้หมดเลยครับว่าคุณกำลังดึงดูดทั้ง โชคลาภความสำเร็จ คู่ความรักความสัมพันธ์นะครับ ดังนั้น release พลังงานลบๆไปนะครับทำให้พลังงานของคุณมีพื้นที่ว่างสำหรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเพื่อ support สนับสนุนดวงคุณให้ดีขึ้นนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ถ้าใครกำลัง take action ในเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ย ต้องบอกว่าก็จะมีลักษณะที่ คุณทำได้นะครับ ผมผมต้องบอกว่าเออมันมันไปได้ครับ มันไปได้สำหรับคุณต้องอาศัยความอดทน discipline นะครับ คือความอดทน ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนก็ตามเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเอง หรือเป็นพนักงานประจำอะครับ key ของความสำเร็จเลยอะครับ ที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายคือ ความมีวินัยในสิ่งที่เราทำ สิ่งนั้นนะครับ แล้วก็ความอดทน ความมุ่งมั่น แล้วก็แรงจูงใจครับว่าเออเรามีแรงจูงใจอะไรที่จะทำเหมือนที่ผมทำช่องแรงจูงใจของผมครับ นอกจากรายได้นะครับ ค่าโฆษณาหรืออะไรต่างๆแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่าแรงจูงใจที่ทำให้ผมแบบ อยากทำคลิปคือ อย่างน้อยครับคลิปหรือช่องเนี่ย มันก็ได้เป็นเหมือนอะไรบางอย่างที่ไป ช่วยอะครับ หรือไปปลุกไปกระตุ้นหรือได้ให้พลังงานดีๆ กับคนที่มีความทุกข์คนที่ไม่ไม่สบายใจ แล้วบังเอิญมาเจอคลิปมาเจอช่องผมแล้วได้รับ message อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตอีกครั้ง อะไรต่างๆเหล่านี้นั่นคือแรงจูงใจครับ แน่นอนครับว่าในการทำคลิปเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย แรงจูงใจครับคือสิ่งที่คุณต้องมี เพราะว่า มันคือตัวขับเคลื่อนคุณนะครับ ให้คุณต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับความขี้เกียจต่อสู้กับการอะไรต่างๆนะครับ เพื่อทำ สิ่งนี้ครับผมอาจจะทำ เพื่อตัวตัวตัวเองด้วยนะครับ แต่ สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือผมได้ทำให้สังคมครับหรือสั่นสะเทือนพลังงานดีๆ ออกไปนั่นเองนะครับ ก็ จงมีวินัยนะครับในการฝึกฝนในการ train ตัวเองนะครับ มีวินัยในการฝึก positive energy อะไรต่างๆ ก็อาจจะเป็น message ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ